สวัสดีวันอาทิตย์แสนจะธรรมดาสำหรับผมเนิร์ดด้านะครับตัวนี้ครับมันเป็นวันอาทิตย์ที่แสนจะพิเศษใส่ไข่นะฮะใส่มงกุฎใส่ชฎา ใส่อะไรก็ไม่รู้อีกเพียบเลยนะฮะเป็นจังหวะเวลาที่ว่าสัปดาห์นี้นะฮะสุดสัปดาห์นี้ที่อเมริกานะครับมีการจัดงานที่ชื่อว่า San Diego Comic Con 2022 ขึ้นมานะครับแล้วก็มีชายผู้หนึ่งครับใส่หมวกแก๊ปไปเดินกุ๊บกับนะฮะขึ้นไปบนเวที เพื่อที่ไปเสนอโครงการโปรเจกต์ต่างๆใดๆที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้อีก 3 ปีของทาง Marvel Studio นะครับเขาคือเควินไฟกีนั่นเองนะฮะแล้ววันนี้นะครับเควินไฟกีก็มีหนึ่งไฮไลท์ที่มานำเสนอให้กับทุกๆคนที่อาจจะกำลังรอคอยกันอยู่ อยากจะเห็นภาพ อยากจะเห็นทรงแรกๆของภาพยนตร์เรื่องดังกล่าวว่ามันน่าจะออกมาประมาณไหนนะครับ แล้วเรื่องนี้ก็คือเรื่องที่เราจะมาทำ reaction กันณคลิปนี้นี่แหละนะครับ กับภาพยนตร์เรื่อง Black Panther Wakanda Forever โยถูกป่าวะ ถูกข้างเปล่าวะ ไม่แน่ใจ อ่ะ สักข้างนึงอะ <laughs> จำไม่ค่อยแม่นแล้วนะฮะ แต่รู้ว่ามันต้องเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับสำหรับ teaser ที่เขาปล่อยออกมานะครับราวๆประมาณ 2 นาทีกว่าๆนะครับ ซึ่งก็ พอจะได้ยิน reaction มาบางๆเหมือนกันว่า แต่ไม่เอาอย่าไปพูดดีกว่า เดี๋ยวเอาเป็นว่าผมอะในฐานะของคนที่ยังไม่ได้ดูเลย เดี๋ยวจะมา react ตรงนี้แหละว่ารู้สึกยังไง มาลุยกันดีกว่ากับ Black Panther หรือในชื่อภาษาไทยว่าวาคานด้าจงเจริญ เย้ก็ให้วาคานด้าจงเจริญ คิดเงินให้ได้ทอง
No woman, no cry. No woman, no cry. Little darling, don't shed no tear. No woman, no cry.
เหมือนเพลงเหมือนจะประมาณว่า No More Cry เนาะ
Good friends we have and good friends we've lost along the way. In this great future, you can't forget your past.
อื ม
So dry your tears, I say.
อืม
Everything gonna be alright.
อืม
Everything's gonna be alright. Everything's gonna be alright. Everything's gonna be alright.
อืม
Be alright. Everything's gonna be
ในฮอ
I am queen of the most powerful nation in the world, and my entire family is gone. Have I not given everything?
Iron Man โอ้โห เพลงยังไร้กาจเหมือนเดิม ว่าแต่ใครกันเนาะจะเป็น Black Panther คนใหม่ โอเค ดูแล้วนะครับกับ teaser ของ Black Panther Wakanda Forever นะครับ ซึ่งก็อาจจะดูเหมือนไม่ตื่นเต้นมาก ยังไงดีอะเหมือนกับว่าผมพูดอย่างนี้ดีกว่า ที่เหมือนกับ react แล้วมันเหมือนจะดูแบบท่าทางแบบดูจะนิ่งๆอะไรเงี้ยผมว่าหนึ่งคือหนังตัวอย่างตัวเนี้ยมันค่อนข้างจะพยายามดึง tone down ลงมาให้คนดูรู้สึกถึงความแบบซึมซึมเสื่องเสื่องเพื่อล้อไปกับอารมณ์ของการสูญเสีย Black Panther คนเดิมไปก็คือตัวของทาง Chadwick Boseman นะครับ ก็เข้าใจว่าตัว teaser เนี่ยก็คงจะทำเจตนานี้ขึ้นมาเพื่อที่จะให้คนดูรู้สึกถึงความอะไรอาวรณ์แต่ขณะเดียวกันก็มีหลาย ๆ อย่างที่เรียกว่าการส่งผ่านเนาะนะครับ ส่งผ่านในแง่ของสัญลักษณ์ ส่งผ่านในแง่ของจิตวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างถ่ายทอดออกมาได้ดีนะ ถ้าเกิดว่ากันเฉพาะ teaser เนี่ยความยาวประมาณ 2 นาทีเนี่ยเราเห็นความรู้สึกที่ค่อนข้างหลากหลาย และเป็นเส้นทางสู่การ move on แต่ขณะเดียวกันก็พยายามที่จะเก็บกลิ่นของความเป็น Black Panther เอาไว้ เพราะผมมองว่าเขาพยายามจะตีความ Black Panther ให้กลายเป็นเหมือนกับให้กลายเป็นสัญลักษณ์นั่นแหละ คือพูดง่ายว่าใครก็ตามทีเถอะ คุณจะเป็นทหารดอลล่ามินาเจ คุณจะเป็นน้องสาว คุณจะเป็นคุณแม่ หรือคุณจะเป็นเพื่อน คุณก็สามารถเป็น Black Panther ได้หมด ตีความอย่างนี้ได้ไหมก็อาจจะได้แล้วผมรู้สึกว่าหนังพยายามบิวไปในทางนั้นนะครับ และขณะเดียวกันก็เห็นชั่วแวบหลายๆคนอาจจะเห็นชั่วแวบจริงๆ ก็คือตัวของเนมอร์นะครับเนมอร์ซึ่งก็คือตัวละครที่เขาเรียกว่าถ้าเกิดDC เขามีอควาแมนเป็นเจ้าสมุทรของฝั่งเขาใช่ไหมฝั่งของ Marvel ก็จะมีตัวของเนมอร์นี่แหละเป็นเจ้าสมุทรของทาง Marvel อะไรอย่างนี้นะฮะซึ่งก็เป็นตัวละครที่หลายๆคนน่าจะเรียกร้องอยากเจอนะครับแต่ก็อาจจะเป็นอะไรที่หลายๆคนอาจจะ fail นิดนึงนะครับตรงที่ว่าหลายๆคนอาจจะมีการปั้น cast เอาไว้ว่าฝันถึงลุคเอแวนบ้าง ฝันถึงดาราชายทรงเสน่ห์หลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาได้เป็นนักแสดงคนใหม่คือทีนอชฮูเอตานะครับซึ่งไม่รู้ผมสะกดถูกหรือเปล่านะ ต้องรอดูครับผมว่าเขาคงจะมีการ casting คัดเลือกมาอย่างดีแล้วล่ะและคิดว่า character น่าจะตรงตามโจทย์ที่ทางภาพยนตร์ต้องการนะครับ ซึ่งอ่ะเอางี้เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันแล้วกันตอนนั้นว่ามันจะตรงใจคนมากแค่ไหนอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ผมว่าคือผมมาคิดว่ายังไงเนมอร์เนี่ยไม่ได้มาเป็นตัวเอกของ Black Panther อยู่แล้วนะครับ ส่วน คนที่จะเป็น Black Panther คนต่อไป อันเนี้ยถ้าเกิดเราเห็นจากชั่วแวบท้ายๆของตัวอย่างเนี้ยก็จะมีการแบบกรงเล็บนะฮะ มีกรงเล็บให้ดูแล้วมีใครสักคนอะที่จะต้องเป็น Black Panther แต่เขาเป็นใคร อันเนี้ยยังเป็นคำถามที่อาจต้องการคำตอบ แต่ผมยังรู้สึกอย่างนี้นะ ผมยังรู้สึกยึดมั่นกับสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อกี้ก็คือ ผมว่าครั้งเนี้ยมันจะเป็นเรื่องของการคุยในเชิงสัญลักษณ์มากกว่า คุยว่าใครสักคนควรจะต้องเป็น Black Panther หนังมันพยายามที่จะสร้างธีมหรือสร้างโทนตรงนี้ขึ้นมาให้คนดูรู้สึกว่า เออเฮ้ยมันเราไม่ควรยึดติดอะเอาพูดง่ายๆเอาไงละกันนะฮะอ่ะเดี๋ยวรอดูกันแล้วว่ามันจะออกมายังไงกับ Black Panther Wakanda Forever นะฮะแล้วเจอกันในโรงภาพยนตร์นะครับ พฤศจิกายนนี้
And when I wake up.